สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะก็จะเป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะวันนี้จะพาดูเป็นรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะใครที่หาอยู่นะคะรถมือสองนะคะเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานมี warranty หลังการขายให้นะคะแล้วก็มีช่างตรวจรถมีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะรถทุกคันนะคะเข้ามาตรวจสอบอย่างดีเลยนะคะมาตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะวันนี้นะคะพาดูเป็น Toyota Sienna นะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็บ้านไหนที่มีเด็กเล็กผู้สูงอายุนะคะแนะนำรุ่นนี้นะคะใช้ดีมากๆนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะวันนี้มีสามคันมานำเสนอนะคะใครที่อยากได้รถราคาพิเศษแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนสบายๆนะคะเก๋แนะนำรุ่นนี้นะคะมีราคาเริ่มต้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทั้งสามคันนี้มี warranty หลังการขายมีใบเซอร์ให้นะคะมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์นะคะจะได้แต่รถดีๆซื้อแล้วสบายใจแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาชมคันแรกนะคะคันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะคะรุ่น V เขาจะเป็นตัวท็อปแล้วนะคะคันนี้อะตัว G นะคะต้องขออภัยด้วยคันนี้เป็นตัว Sienna หนึ่งจุดห้า จี นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะถ้าจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆประมาณนี้เลยนะคะคันนี้ก็ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าหนึ่งฝั่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น manual นั่นเองนะคะสภาพตัวรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ warranty หลังการขายมีช่างตรวจรถให้นะคะก่อนรับรถก็จะทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกรอบหนึ่งนะคะก็จะได้รถสวยๆไปใช้งานกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านหน้าของตัวรถเขาจะได้โคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะคะคันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีบรอนซ์เงินซึ่งซึ่งทำความสะอาดง่ายนะคะแล้วก็ใช้ยังไงใช้งานยังไงก็ไม่เก่าง่ายนะคะคันนี้ราคานี้นะคะใครสนใจอยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามข้อมูลเก๋ได้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเขาจะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าหนึ่งฝั่งนะคะเขาจะเป็นฝั่งนี้นั่นเองนะคะนี่จะเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดซีลยางเดิมๆนะคะเก๋ให้ดู หัวน็อตเดิมด้วยนะคะไม่มีร่องรอยแกะเกาใดๆนี่นะคะมี warranty ให้แล้วก็มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า จี นะคะแล้วก็เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสวยๆใหม่ๆเลยนะคะใช้งานค่อนข้างที่จะใช้งานน้อยนะคะคันนี้เดี๋ยวเก๋ให้ดูด้านใน นี่นะคะได้จอมาด้วยนะคะแล้วก็แอร์เป็นแบบ manual มานะคะ มีเกียร์ออโต้ขึ้นลงสะดวกมากๆเลยคันนี้นะคะคอนโซลหน้านะคะกว้างขวาง ด้านในได้เป็นเบาะผ้านะจ๊ะแล้วก็แอร์ด้านหลังก็มีให้พร้อมเลยนะคะเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆเจ็ดที่นั่งนะคันนี้นะคะได้เป็นเจ็ดที่นั่งใช้งานนะคะแต่ว่าเบาะเขาสามารถพับได้แล้วก็วางข้าววางของได้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะเขาก็จะพับเบาะเบาะด้านหลังแถวสามลงแถวสองได้ นี่นะคะก็จะเป็นคุณสมบัติพิเศษของตัว Toyota Sienta นั่นเองนะคะแอร์หลังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะคันนี้รถสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะหลังคาไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันอะไรเลยนะคะเป็นรถบ้านนะคันนี้นะคะใครอยากได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับครอบครัวคันนี้เก๋ก็แนะนำนะคะประหยัดน้ำมันด้วยไปกันทั้งครอบครัวได้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเท่านั้นนะคะสำหรับตัว Sienta หนึ่งจุดห้า จี นะคะปี สองพันสิบเก้า ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ปรึกษาเกได้เรื่องของการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะรถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยนะคะซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะด้านในนะคะฝั่งคนขับพวงมาลัยเขาจะได้เป็นแบบธรรมดาเดิมๆจากโรงงานมาสามก้านนะคะแล้วก็ตัว ประตูนะคะสามารถควบคุมตรงนี้ได้นะคะได้กุญแจมาแบบนี้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะถ้าสนใจนะคะปรึกษาเรื่องของการจัดไฟแนนซ์กับเกดได้เลยนะคะอยากมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับนะคะก็โทรหาเกดที่เบอร์ด้านล่างได้นะคะแอดไลน์มาคุยกันนะคะคันนี้นะคะเหมาะมากๆบ้านไหนที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าเขาจะขึ้นลงสะดวกนั่นเองนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะถ้าสนใจก็ปรึกษาเรื่องของการออกรถกับเกได้นะคะมาดูอีกคันนึงนะคะคันนี้ก็จะเป็น Toyota Sienta เช่นกันเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะคะปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าได้สองฝั่งนะเป็นรถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวอีกคันหนึ่งนะคะที่น่าสนใจสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินแล้วก็คันนี้เขาได้เป็นตัว V นะคะตัวท็อปอีกตัวหนึ่งเลยนะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่แสนสองราคา สี่สามเก้า นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ออกคนเดียวได้เลยนะคะคันนี้นะคะเขาจะได้แม็กหล่อๆมาจากโรงงานด้วยนะคะไฟเป็นโปรเจคเตอร์มาไฟตัดหมอกก็มีให้พร้อมเลยนะคะคันนี้มีการตรวจรถเรียบร้อยนะคะจากมืออาชีพนะคะจากบริษัทชั้นนำนั่นเองนะคะและกระจกรถทุกบานนะคะก็ยังเป็นเดิมของ Toyota ด้วยนี่นะคะบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนมานี่ข้อแตกต่างนะตัว V นะคะด้านในจะได้เป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีดำสลับสีน้ำตาลให้มาแบบนี้เลยนี่นะคะเป็นรถที่เพิ่มออปชันเข้ามาเยอะเลยนะคะระบบความปลอดภัยต่างๆก็มีให้นะคะหน้าจอมีให้เลย แอร์ Auto มีให้นะคะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะใครสนใจนะคะเป็นสีน้ำตาลที่ดูเบาะแล้วก็ถาดรองเออไม่ใช่เป็นตัวตัวเอ่อ ส่วนตัวพรมนะคะเขาจะได้เป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะคันนี้ก็สวยน่าใช้พร้อมใช้งานเลย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะด้านในได้เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะเบาะหนังสีดำสลับสีน้ำตาลนะรถออปชั่นดีมีหน้าจอให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เขาได้เป็นตัวท็อปนะคะถ้าอยากได้ตัวท็อปเกณฑ์แนะนำคันนี้เลยนะคะราคา สี่แแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมแบบนี้ไปใช้งาน แล้วก็warranty หลังการขายมีให้ด้วยนะคะ รถที่สวยคุ้มค่าแบบนี้กับ Toyota Sienta อึดถึกทนด้วยนะคะ เดินทางต่างจังหวัดก็สามารถเดินทางได้นะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะเบาะเขาเป็นแถวสามเขาจะพับซ่อนที่ใต้แถวสองแบบนี้เลยนี่นะคะให้ดูนี่นะคะก็จะมีพื้นที่วางข้าววางของได้เยอะเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้จริงๆสำหรับคันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ตัวท็อปใครสนใจนะปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่แสนสองเท่านั้นนะคะจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ แล้วรถโครงสร้างเดิมเกให้ดูเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเดิมๆหัวน็อตเดิมด้วยนะคะซีลยางเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะสวยคุ้มค่าคุ้มราคากับคันนี้เลยนะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เก๋ฝากไว้เลยนะคะ คันนี้ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งด้วย ขึ้นลงสะดวกนะคะ ใช้งานที่บ้านนะคะ เดินทางใกล้ๆก็สามารถใช้ได้นะ คันนี้นะคะมาดูฝั่งคนขับกันนะคะ ฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะ push start มีให้แล้วก็ตัวควบคุมประตูได้สองได้ฝั่งคนขับได้เลยนะคะ ควบคุมได้สองฝั่งนะ และกุญแจเขาจะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ ก็ได้เป็นตัวออปชันพิเศษขึ้นมาตรงระบบต่างๆนะคะ เพิ่มเติมมานะสำหรับตัวท็อปนะคะ Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบเก้า นะคะ รถเจ็ดที่นั่งที่น่าสนใจ ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลในการออกรถได้เลยนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ค่อนข้างที่จะมีไฟแนนซ์รองรับเยอะนะคะ ออกรถได้เกือบทุกอาชีพเลย ขอแค่มีที่มาที่ไปของการตรวจสอบรายได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ มาดูอีกคันสีขาวนะคะที่น่าสนใจ Toyota Sienta นะคะ Sienta คันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า กับไมล์การใช้งาน เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าก็ถือว่าออกแบบมาให้ความสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะคะคันนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะโฉมหน้าใหม่แบบนี้แล้วนะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ไม่ถึงแสนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าน่าใช้แล้วก็เป็นรถที่เหมาะกับการใช้สำหรับครอบครัวนะคะ บ้านไหนเด็กเล็กผู้สูงอายุก็ใช้คันนี้ได้เลยนะอามาดูในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในฝั่งคนขับพวงมาลัยเขาจะได้เป็นสามก้านมาพร้อมกับแอร์แบ็กมานะคะ หน้าจอเดิมๆจากโรงงาน Toyota แอร์ manual มานะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียม แอร์หลังได้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เป็นรถที่สำหรับครอบครัวขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เขาจะเป็นแบบ manual นะ เปิดประตูฝั่ง ไม่ได้ไม่ได้สไลด์ไฟฟ้านะคะ จะเป็นแบบ manual ประตู ใครสนใจคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อย เลขไมล์เจ็ดหมื่นเองนะคะ รถเจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ได้ความเดิมมาใช้งานกันนะคะ นี่ก็จะได้แถวเบาะแถวสามนะคะ เขาจะพับเบาะไว้แบบนี้นะคะ ถ้าอยากซ่อนเบาะก็สามารถซ่อนเบาะไปแถวสองได้เลยนะคะ รถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวอีกคันหนึ่งนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเลขไมล์ต่างกันราคารุ่นเดียวกันนะคะ เราไม่ราคาต่างกันจริงๆแล้วนะคะ ราคานะคะจะดูเลขไมล์ด้วย คันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ราคาเขาก็จะโดดขึ้นหน่อยนะคะ คันนี้ได้กุญแจแบบไขนะคะ นี่เป็นกุญแจแบบไขมานะ นี่นะคะ จะต่างกันกับตัว V นะคะ ตัว V เขาจะได้เป็นแบบ Push Start นะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เจ็ดหมื่น นะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้ ได้สีขาวสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ สำหรับรถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็ได้ประตูเปิดสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเก๋ได้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลย รถทั้งสามคันนี้นะคะ จะจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ติดต่อเก๋ได้นะ เดี๋ยวเก๋พามาดูรถนะคะ ก่อนแล้วก่อนรับรถนะคะ เราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ไม่ได้ปล่อยรถไปแบบนี้แน่นอน ดูแลในเรื่องของตัวรถห้องเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องเช็คในเรื่องของยางด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พาดูรถครอบครัวที่น่าสนใจทั้งสามคันนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเก๋ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย มาดูรถตัวจริงได้นะคะ มาทดลองขับกันได้ แล้วมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งเลยนะคะ เพราะว่าของเราเป็นบริษัทใหญ่นะคะ เป็นบริษัทรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ ซื้อรถให้สบายใจต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ อย่างเพชรยนต์ติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ